ในช่วง FundXpert นะครับเรามาอัปเดตมุมมองการลงทุนจากนักทุนสถาบันนะครับรวมไปถึงคำแนะนำในช่วงครึ่งปีหลังด้วย มาพูดคุยกันนะครับกับคุณตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบลจ.จิตตะ เวลธ์ครับสวัสดีครับพี่เผ่าครับ
สวัสดีครับ
ครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางจิตตะจิตตะ เวลธ์เพิ่งจะมีการอัปเดตนะครับมุมมอง Outlook การลงทุนในครึ่งปีหลังนะครับแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำด้วยนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนี่ยเรามีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องจับตาโดยเฉพาะยิ่งเพื่อที่จะมาวางแผนจัดพอร์ตการลงทุนครับ
ครับ โอเคครับ ผมว่าอย่างแรกที่สุดนะครับ ตัวคำหนึ่งที่เขาใช้กันแล้วตอนนี้ก็คือ the worst is over นะครับ ก็คือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องที่กระทบกระเทือนตลาดทุนแล้วก็เศรษฐกิจโลกมากที่สุดก็คือตัว Liberation Day หรือตัว Reciprocal Tariff ของ Trump ถูกไหมครับ ซึ่งตอนนี้คิดว่าทุกอย่างใกล้จะจบเรียบร้อยแล้ว แล้ว the worst is over หมายความว่าความกลัวในวันแรกนะครับ ในสัปดาห์แรกช่วงวันที่ สองถึงเก้า เมษายนเนี่ย นั่นแหละคือเหมือน แม็กซิมัม และภาษีมันจะเก็บเก็บสูงสุดได้ประมาณนั้นถูกไหมครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเราเห็นว่ามีการต่อรองถูกไหมครับ ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมา วันนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นสดใสแล้วตลาดหุ้นญี่ปุ่นเอเชียทุกอย่างก็คือตัวญี่ปุ่นตกลงกับทรัมป์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมใหญ่ๆเนี่ยคิดว่าหลังจากนี้เรื่องของภาษีไม่น่าจะมีอะไรมาช็อกตลาดแล้วนะครับ
ครับ
จะเหลือเคสเดียวที่เป็นไปได้ที่จะช็อกก็คือ อี ยู นะครับ ที่ยังตกลงกันไม่เสร็จแล้วก็ทางทรัมป์เองเนี่ยก็แจ้งว่าอาจจะขึ้นภาษี อี ยู เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ต้องรอดูต่อไป แต่ก็คิดว่าสุดท้ายแล้วทั้งสอง อ่าประเทศนะครับ ก็คือฝั่ง อี ยู แล้วก็อเมริกาเนี่ยน่าจะเจรจากันได้ เพราะว่าสุดท้ายปรปักษ์ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐอย่างจีนเนี่ยก็ยังจบลงด้วยดีถูกไหมครับ
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้นักลงทุนไม่กลัวแล้ว สิ่งที่นักลงทุนจะกลัวน่าจะมีแค่อีกอย่างเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อที่ว่าถ้ามีการขึ้นภาษี tariff ต่างๆแล้วเนี่ยเงินเฟ้อใน ในเดือนหลังจากเนี้ยครับ ในช่วงไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ ที่มันเริ่มเอฟเฟกต์จากตัว tariff แล้วเนี่ยเงินเฟ้อจะขึ้นไปมากน้อยแค่ไหน และเฟดเนี่ยจะยังลดดอกเบี้ยได้ไหมนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยตัวประมาณการว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับ ปีนี้ก็เหลือแค่ครั้งเดียวแล้ว แล้วปีหน้าอาจจะมีอีก สองถึงสาม ครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเงินเฟ้อเป็นไปตามคาดก็คือไม่ได้ขึ้นมากนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อยังไม่ได้ขึ้นมากมายนะ ถ้าไม่ได้ขึ้นแล้วเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดว่าตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะยังมีโอกาสไปต่อได้นะครับ รวมถึงเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะมีการเติบโต ถ้าเศรษฐกิจโลกเติบโตเนี่ยคิดว่าตลาดหุ้นหลายๆแห่งนะครับก็น่าจะขึ้นไปด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีของ ยู เอส เริ่ม all time high แล้วฝั่งยุโรปอังกฤษเนี่ยครับเริ่ม
ครับ
all time high แต่ว่าฝั่ง emerging market เนี่ย ยังไม่ได้ไม่ได้กลับมาขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นถ้าเศรษฐกิจโลกโตขึ้นเนี่ย fund flow เนี่ยก็คิดว่าน่าจะไหลกลับมาเข้า emerging market ด้วย โดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยฝั่ง H share เนี่ยขึ้นไประดับหนึ่งแล้วนะครับ เหลือฝั่ง A share ที่มีแนวโน้มที่จะขึ้นตามฝั่ง H share อีกครับ
ครับ ในช่วงครึ่งปีหลังครับ เรามีมุมมองต่อสินทรัพย์ต่างๆ อย่างไรบ้างครับ สินทรัพย์ไหนคือ top pick นะครับ หรือว่ามีการปรับ overweight underweight สินทรัพย์ไหนในช่วงนี้ครับ
ครับสิ่งตัว top hit น่าจะยังเป็นตลาดหุ้นนะครับ คิดว่าไปต่อนะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่ต้องการจัดพอร์ตที่เป็นพอร์ต
ครับ
core ก็คือโตไปตามเศรษฐกิจโลกเนี่ยคิดว่าก็ยังพอจะลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐได้นะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วก็กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วประมาณ สามสิบ นะครับ ประเทศกำลังพัฒนาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถือพันธบัตรของสหรัฐประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดว่าพอร์ตตรงนี้ก็น่าจะทำให้ผ่านพ้นความผันผวนต่างๆได้นะครับส่วนในพอร์ต Satellite นะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองลงทุนแบบคิดว่าทรัพย์สินที่น่าจะขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะเป็นตลาดหุ้นจีนนะครับ ที่น่าจะเติบโตกลับขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าทรัพย์สินที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้ก็คือทองคำนะครับ ที่ก็มีโอกาสที่ถ้าทุกประเทศตกลงกันได้แล้วไม่มีสงครามใดๆ รวมถึงถ้าสงครามรัสเซียยูเครนสงบแล้วเนี่ย ตัวทองคำที่ค่อนข้างจะขึ้นมาตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ราคาเนี่ยอาจจะร่วงลงมาได้ครับ
ครับ ครับ การจัดพอร์ตของเราครับ จะต้องจัดพอร์ตแบบไหนดีครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ควรวาง Core Port แล้วก็ Satellite Port ครับ มีตัวเลขสัดส่วนหรือว่ามีแนวทางให้กับนักลงทุนไหมครับ เผื่อนักลงทุนเนี่ยเอาไปศึกษาแล้วก็เอามาปรับเป็นสูตรสำหรับจัดพอร์ตของตัวเองครับ
ได้ครับ ตัว Core Satellite นะครับ จริงๆแล้วก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเราจัดพอร์ตเป็น Core สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบ บาทนะครับ Satellite ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวพอร์ต Core เนี่ยก็คือการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงทั่วโลกเลยนะครับ โดยเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าจะจัดพอร์ต Core ให้ดีเนี่ยตามหลักการก็คือตลาดหุ้นสหรัฐประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเช่นพวกยุโรป เจแปน พวกเนี้ยครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นกำลังพัฒนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีพันธบัตรสหรัฐนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพันธบัตรเนี่ยอาจจะไปซื้อพันธบัตรระยะสั้นของสหรัฐก็ได้นะครับ ก็ได้ผลตอบแทนสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ หรือว่าจะซื้อหุ้นกู้ชั้นดีของบริษัทเอกชนในสหรัฐก็ได้นะครับ ก็ได้ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวพอร์ต Satellite เนี่ยจะเป็นพอร์ตที่เรามุ่งเน้นว่าณปัจจุบันเนี่ยจะมีโอกาสลงทุนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็จะเป็นพอร์ตมุ่งเน้น
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะต้องลงทุนในตลาดหุ้นที่กำลังจะเหมือนตกมาสักระยะหนึ่งแล้วกำลังกลับตัวเป็นช่วงขาขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เห็นเด่นชัดก็จะมีตลาดหุ้นจีนนะครับ โดยเฉพาะตัว H share และก็ A share นะครับ H share เนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วไม่ได้ไปทำจุดต่ำสุดใหม่แล้วนะครับ A share เช่นเดียวกันลงทุนได้ แล้วก็ข่าวดีอีกอันนึงนะครับ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็เริ่มจัดลงเป็น Satellite Port แล้วเหมือนกัน เพราะว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยตกลงมาถูกมาก
ครับ
แล้วก็ได้ปันผลประมาณ ห้าถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่ยังรักตลาดหุ้นไทยนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเหมือนอาจจะกลับมาลงทุนได้ แล้วก็เตรียมรอรับข่าวดีในการเจรจากับสหรัฐอเมริกาที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ อย่างในช่วงนี้จะเห็นว่าทางจิตตาเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีเรื่องการลงทุนมาใช้นะครับ มีการเอา เอ ไอ มาช่วยใช้ในการวิเคราะห์หรือว่าตัดสินใจในการลงทุนด้วยฮะ ถ้าเกิดวันนี้นะครับเราไปถาม เอ ไอ เรื่องของมุมมองการลงทุนเนี่ย เอ ไอ ที่จิตตาพัฒนานะครับ บอกอะไรหรือให้คำตอบอะไรกับการลงทุนในช่วงนี้บ้างครับ
อ่าจริงๆก็จะบอกว่าการลงทุนเนี่ยถ้าเป็น เอ ไอ ของจิตตะนะครับ เราก็จะแนะนำเป็นสองแบบอยู่แล้ว เหมือนเมื่อกี้ที่เรียนไปนะครับตัวพอร์ต
ครับ
Core ก็คือเรามองว่า เอ ไอ เนี่ยจัดมาแล้วเป็นพอร์ตที่ชนะทุกสภาวะการ เพราะว่ามีการกระจายความเสี่ยงในหุ้นทั้งโลกนะครับ รวมถึงทรัพย์สินที่มันมี correlation ต่างกันทั้งสองอย่างคือหุ้นกับพันธบัตรนะครับ เพราะนั้นถ้าใครที่ต้องการพอร์ตการลงทุนที่ทนทานเนี่ยให้ไปจัดแบบพอร์ต Core นะครับ ซึ่งของจิตตะเวลเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่ชื่อว่า Global อี ที เอฟ
ครับ
นะครับ ที่สามารถลงทุนได้ดีนะครับ อันเนี้ยมีอันข้อมูลหนึ่งให้ดูด้วยนะครับ อย่าง Global อี ที เอฟ เนี่ยที่บอกว่าเป็นพอร์ตที่ทนทานได้ดีเนี่ย ถ้าเราไปดูดัชนีในปีนี้ที่เป็นดัชนีหลักของโลกนะครับ จะเห็นว่า max drawdown นะครับ ก็คือแบบจุดสูงสุดถึงต่ำสุดในปีนี้ครับ ซึ่งต่ำสุดเนี่ยก็คือตัว Liberation Day แถวนั้นแหละนะครับ ก็จะเห็นว่าดัชนีหลายอันเนี่ยลงระดับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มีตัว ซี เอส ไอ สามร้อย ของจีนเนี่ยตกมาปีนี้ต่ำสุดคือ สิบสอง สิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงแบบ Global อี ที เอฟ ขวาสุดจะเห็นไหมครับว่าตอนที่ตลาดหุ้นผันผวนมากสุดท้ายเนี่ยการจัดพอร์ตที่ดีอะครับทำให้ติดลบน้อยกว่าเยอะก็ลบประมาณแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจากจุดสูงสุดลงมาต่ำสุด อันเนี้ยก็สามารถที่จะเป็นตัวที่ยืนยันได้ว่าการจัดพอร์ตแบบเนี้ยช่วยทนทานทุกสภาวะการได้นะครับ ส่วนตัวพอร์ตอีกอันนึงที่เป็น Satellite Port เนี่ยทางจิตตะ เอ ไอ ของเราเนี่ยก็แนะนำตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าให้แนะนำลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะครับ เพราะเราเนี่ยบอกมาประมาณปี สอง ปีแล้วว่าปัจจุบันตลาดหุ้นจีนถูกมาก แล้วก็
ครับ
มองจากตัว Market Prediction ซึ่งเป็น เอ ไอ เฉพาะของเราอ่ะบอกชัดเจนเลยว่าหุ้นจีนถูกมากตั้งแต่ต้นปีนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าตัวธีมต่างๆนะครับที่เราแนะนำให้ลงทุนผ่านตัว Thematic ดี ไอ วาย ของจิตตะเวลเนี่ยปีนี้ตัวผลตอบแทนก็ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยแนวโน้มตรงนี้ถ้าเราไปถาม เอ ไอ ปัจจุบันนะครับ ก็ยังคงเป็นคำแนะนำนี้ต่อไปนะครับ ก็คือ Core Port ให้ลงแบบกระจายความเสี่ยงได้ผลตอบแทนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วน Satellite Port นะครับ ก็เน้นลงทุนในหุ้นจีนหรือธีมที่ลงทุนในหุ้นจีนเป็นหลักครับ
ครับ เรื่องของ Market Timing มั่งครับ จะมีคำแนะนำกับนักลงทุนยังไงดีครับ ที่แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีเปิดโอกาสนะครับ เปิดมุมมองการลงทุนให้สามารถลงทุนได้อยู่ แต่ในวันที่ดัชนีหรือว่าหุ้นหลาย ๆ ประเทศนะครับขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นมาทำ all time high นักลงทุนก็อาจจะมีความลังเลหรือว่าไม่กล้าตัดสินใจที่อยากจะเอาเงินไปใส่ลงทุนช่วงนี้นะครับ ในช่วงที่ภาวะตลาด all time high แบบนี้เนี่ยแล้วเราจะต้องลงทุนต่อเนี่ยเราจะมีวิธีคิดยังไงให้สามารถบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ แล้วก็ลงทุนได้อย่างเหมาะสมในช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้นมา all time high แล้วครับ
โอเคครับ ผมว่าอย่างแรกที่สุดกลับมาสำหรับนักลงทุนนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกที่สุดก่อนก็คือ แผนการหรือกลยุทธ์ในการลงทุน คุณจะลงทุนแบบไหนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ถ้าเรากลับไปดูเราจะเห็นว่าการลงทุนในภาพหลักปัจจุบันเนี่ย คนจะมีแค่สองอย่างคือสองพอร์ตนะครับ พอร์ต Core กับ
ครับ
Satellite ถ้าเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนมาก เราเลือกเองไม่ค่อยได้นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินอะไรเราควรจะลงน้ำหนักให้ไปลงพอร์ต Core เยอะๆ ถูกไหมครับ ซึ่งพอร์ต Core เนี่ยเราสามารถ ดี ซี เอ ไปได้เรื่อยๆเลย เพราะสุดท้ายพอร์ต Core มันทำเพื่อว่าคุณไม่ต้องสนใจตลาดหุ้นมาก เรา ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆได้
ครับ
อันดับที่สองคือถ้าเรามั่นใจว่าเราจะเลือกทรัพย์สินได้ดีครับ ให้เลือกลง Satellite Port เพราะนั้น Satellite Port เนี่ยถ้าเราเลือกได้ดีอะครับ เราสามารถ ดี ซี เอ ต่อได้เรื่อยๆ อย่างถ้าเราเลือกตลาดหุ้นจีนปีเนี้ย ต่อให้ตลาดหุ้นจีนตอนนี้จะขึ้นมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยครับ เราก็ยังสามารถลงทุนต่อได้ เพราะว่าต้องบอกว่าใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นจีนลงมาเยอะมาก
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าช่วงเนี้ยเพิ่งขึ้นมาประมาณยังไม่ถึงปีหนึ่งเลยนะครับ จากจุดต่ำสุดเนี่ยก็ยัง ดี ซี เอ ต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เลือก เลือกไม่ค่อยเป็น ดี ซี เอ ในพอร์ต Core ถ้าใครที่เลือกเป็นนะครับ Satellite เนี่ยเราไม่ต้องห่วงมาก ถ้าเราทรัพย์สินถูกอยู่แล้วเนี่ยเรา ดี ซี เอ ต่อไปได้นะครับ แต่ถ้ากลับกันถ้าเราเลือกไม่เป็นแล้วเราอาจจะไป Satellite ในตลาดหุ้นที่ขึ้นมาสูงแล้ว สมมติอย่างสหรัฐ หรืออย่างหุ้นที่เป็นธีมแบบ เอ ไอ ที่ขึ้นมาเยอะๆมาก อันเนี้ยอาจจะมีความเสี่ยงเราจะต้องทบทวนพอร์ต Satellite เราแล้วว่ามันมีทรัพย์สินที่ขึ้นมาสูงมาก แล้วมีโอกาสที่จะเสี่ยงกลับเป็นเป็นขาลงหรือตกหนักๆได้ไหม มีความคาดหวังสูงไปหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนตัว Satellite มาในหุ้นหรือทรัพย์สินที่ถูกลง หรือเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไปแล้วว่าถ้าใน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ใครลง Satellite เนี่ยเป็นเหมือนทองคำ
ครับ
อ่ะตอนนี้เราต้องเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยทองคำมันขึ้นมาสูงระดับหนึ่ง ถามว่าอาจจะมีโอกาสไปต่อได้ไหม อาจจะมีนะครับ แต่ว่าโอกาสที่ได้กับความเสี่ยงที่จะตกเนี่ย ตอนนี้ความเสี่ยงมันเริ่มสูงกว่า เราอ่ะไม่ควร ดี ซี เอ มากเกินไปแล้ว ก็อาจจะให้ย้ายทรัพย์สินมาลงในทรัพย์สินที่ยังยังไม่ได้ขึ้นมากแทนครับ
ครับ แล้วอย่างตลาดหุ้นไทยครับที่บอกว่าเริ่มกลับมามีความน่าสนใจมากขึ้น หุ้นไทยเนี่ยควรจะไปอยู่ในสัดส่วนพอร์ตไหนครับระหว่าง Core Port หรือว่า Satellite Port
อ่าปัจจุบันนะครับก็จะไปอยู่ Satellite Port เลยครับ เพราะว่าตัว
ครับ
Core Port เนี่ยมองว่าเป็นเป็นพอร์ตที่ต้องกระจายความเสี่ยงทั้งโลกแล้ว เพราะปัจจุบันเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจทั้งโลกมันเชื่อมโยงกัน เราลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งแบบมุ่งเน้นแบบนี้มีความเสี่ยงมาก ที่ผ่านมา สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยคนไทยอาจจะโชคดี เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเศรษฐกิจฟื้นจากต้มยำกุ้งถูกไหมตลาดหุ้นไทยก็เลยขึ้นมาเรื่อยๆแต่ปัจจุบันภาพจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยภาพรวมของการเติบโตกำไรต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปกระจุกแค่หลักๆนะครับ ก็คือหุ้นสหรัฐหุ้นจีนแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตยังไปฝั่งนั้น ส่วนตัวพอร์ต Satellite เนี่ยเป็นพอร์ตที่มองว่าเรามีโอกาสในปีนี้นะ ไม่ได้บอกว่าคุณต้องถือยาวไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างหุ้นไทยเนี่ยเรามองว่าตอนนี้ปีนี้โดยจังหวะนี้ยังเป็นโอกาสที่ลงทุนเพราะว่าหุ้นลงมาต่ำมาก
ครับ
ในขณะที่เศรษฐกิจไทยคืออาจจะไม่ได้โตมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ จี ดี พี เราก็ยังเติบโตอยู่ เพราะนั้นคิดว่าเศรษฐกิจยังพอไปได้แม้ไม่ค่อยเติบโต เพราะนั้นช่วงเวลาแบบนี้เราสามารถลงทุนหุ้นไทยเพราะว่าราคาถูกมากได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะลงไปยาวๆเนี่ยอาจจะต้องรอดูปีหน้ารอดูว่า ตัว earnings นะครับมีการเติบโตหรือเปล่า ถ้าไม่เติบโตเนี่ยเราอาจจะสับเปลี่ยนไปที่ตลาดอื่นได้เช่นเดียวกันครับ
ครับสุดท้ายนี้ครับขอคำแนะนำหน่อยนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยยังคงมีหลายเรื่องที่เราต้องเฝ้ารอนะครับความผันผวนจะยังคงมีอยู่ ทางจิตตะ เวลธ์จะมีคำแนะนำยังไงครับให้เราสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงความผันผวนแล้วก็ลงทุนได้อย่างยั่งยืนในอนาคตครับ
โอเคครับ อย่างแรกที่สุดนะครับ สิ่งที่จะเอาชนะความผันผวนได้นะครับ ก็คือความรู้ความเข้าใจ เพราะนั้นนักลงทุนเนี่ยควรจะต้อง เขาเรียกว่าทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเรายังลงทุนในตลาดหุ้นน่ะ แล้วเรายังกลัว โอ๊ย เดี๋ยวทรัมป์จะทวีตอะไรหรือเปล่า ใครจะประกาศอะไรหุ้นตกหนักๆ แล้วเราเครียดเนี่ย แสดงว่าเรายังมีความรู้ความเข้าใจในตลาดหุ้นไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถลงเงินเยอะๆในตลาดหุ้นได้ เราอาจจะนอนไม่หลับก็ได้
ครับ
เพราะนั้นไปหาความรู้ให้ได้นะครับ อย่างที่สองพอมีความรู้เสร็จแล้วครับ มาจัดกลยุทธ์ที่เหมาะสมกับ กับเขาเรียกว่าความเสี่ยง หรือว่าตัวเป้าหมายทางการเงินของเรานะครับ ว่าเราต้องการผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่ ถ้าใครที่บอกต้องการแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณลงพอร์ต Core แล้วก็ลง ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลย ก็ไม่ต้องเครียดมาก แต่ถ้าใครบอกว่าต้องการมากกว่านั้น
ครับ
คุณก็จะต้องไปศึกษามากขึ้น รวมถึงเลือกกองทุนที่เป็นเหมือน Satellite Port เลือกทรัพย์สินที่เป็น Satellite Port ให้ดีนะครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อจัดพอร์ตแบบนี้ได้แล้วครับ คอยหมั่นตรวจสอบผลการดำเนินการของพอร์ตต่างๆของเราว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหม รวมถึงพยายามเขาเรียกว่าติดตามข่าวได้ แต่อย่าติดตามแค่ข่าวสารอย่างเดียวนะครับพยายามติดตามมุมมองการลงทุนด้วย
ครับ
เพราะบางครั้งถ้าเรามัวแต่ตามข่าวสารแล้วไปลงทุนนะครับ เราจะทำเขาเรียกว่าทำให้พอร์ตพังหรือพอร์ตขาดทุนได้ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าใครที่ติดตามเรื่องของการวิเคราะห์การลงทุนด้วยเนี่ย จะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยข่าวที่ไม่ดีอ่ะอาจจะเป็นโอกาสให้เราเพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ประมาณนี้ครับ
ได้ครับก็เป็นมุมมองคำแนะนำการลงทุนในครึ่งปีหลังกับจิตตะ เวลธ์นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่เผามากเลยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
คุณตราวุทธิ์ เหลืองสมบูรณ์จากจิตตะ เวลธ์นะครับก็แนะนำว่าการกระจายความเสี่ยงยังคงเป็นวิธีที่ได้ผลนะครับเพื่อรับมือกับความผันผวนโดยนักลงทุนเนี่ยจะต้องปรับสัดส่วนการลงทุนนะครับแบ่งเป็น Core Port กับ Satellite Port Core Port ก็มุ่งเน้นการเติบโตในระยะยาวสามารถลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอนะครับส่วน Satellite เนี่ยก็ลงทุนนะครับถ้าหากว่ามีความมั่นใจสามารถเลือกหุ้นหรือว่า กะเกณฑ์แนวโน้มการลงทุนได้นะครับก็มีหลายประเทศครับที่ยังคงสามารถลงทุนได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับหรือแม้แต่ตลาดหุ้นไทยเองตอนนี้ก็เริ่มกลับมามีความน่าสนใจมากขึ้นส่วน Core Port ซึ่งเป็นพอร์ตหลักเองยังคงมุ่งเน้นหุ้นโลกนะครับที่มีแนวโน้มมีโอกาสเติบโตโดยหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงเป็นตลาดที่มีความน่าสนใจอยู่นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดที่มาฝากกันในช่วงที่สองของรายการเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าหุ้นไทยปิดตลาดแล้วตัวเลขจะเป็นอย่างไรนักวิเคราะห์จะมีคำแนะนำในแง่มุมไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าครับ